พี่น้องตอนนี้เฮากะ ไปซื้อเครื่องแกงหน่อไม้มันยังครบแล้วเนาะแต่เฮามาเฮ็ดกินอยู่ที่เฮือนไอเตียงค่ำมื้อนี้ไป เพราะว่าเอ้ยไผยังไปตลาดเฮาสิไปดังไฟต้มหน่อไม้ท่าเพิ่นเนาะ แม่นเห็นส้มไรดอกไปแล้วบ่
<laughs>
เห็นหน่อยหนึ่งบ่
อ้าแนวมันน่ะเนาะ
โอ้ เด็กๆทำอะไรเนี่ย ไม่ลกจังเลย เป็นคนดังหนึ่งวัน มื้อนี้มากินข้าวแลงเฮือน อาย เดี๋ยวกินข้าวแลงแล้วเราก็จะกลับไปเฮ็ดเครื่องขายเนาะพี่น้อง ชนี่ได้ถากแปะไว้แม่นเบิดแล้วบ่แปะเพิ่นถากไว้ เข้ามาว่าอยู่ตลาดนี่แหละอยากต้มหน่อไม้ทานเนาะ
พี่พี่เข้าหามาเที่ยว
มาแล้ว
อืม
อันนั้นบ่นึ่งข้าวก่อนบ่หน่อไม้แล้วต้มใส่นี่บ่
อืม
ต้มใส่หม้อสุกี้อะบ่
เพื่อดังใช้เตาหันกัน
ดังสองเตาเนาะ
มันมันอันนั้นโพสต์
ฮะ ดังจากเตา เอา
เออได้มันง่ายอันนี้นะว่าจะไปเปลี่ยนหรือว่าจะเปลี่ยน
ใส่แล้วเนาะ
ได้อยู่หรอก เอาอันนั้นเอาอันดินจี้ใส่ตื้ม
สิดังสองเตาเลย คลิปเฮาบ่มีการตัดต่อ
บ่ค่อยอันนั้นล่ะ
หยุดแล้ว
เออ
หยุดก่อนก็ได้หยุดแล้ว ก็นักกีฬาได้ทางหลังทางหลังมันเดินบานพี่น้อง เดินนักกีฬา ผู้บ่าวน้อยมาเตะบานทางหลัง ทางหลังเฮือน มีอันมีอันนี้แต่บ่มีเตาแก๊สนะอยู่เฮือน
ซื้อบ่
น่าจะ สงสัย เป็นมักแนวไฮโซ เอาไฟติดก่อน โอ้ ข้าวเย็น ถ่ายอะไรนี่ โอ้ มือกองนี่มันมีการนัดหมาย วันนี้ข้าวเย็นไว้เกลือไก่
เย็นแฮะ อั่น บ่ได้เหนียวบ่ บ่ได้บ่ไว้ให้บักนำโชค
เหนียวอยู่นะ พอดี
อืม
ได้ มาเกลือหมาเอา เข้าเข้าเขา เอาเอามาเรื่องหมาอยู่บ้าน ถึงข้าว ผู้มาหลายกันนะ
ใส่หมดเลยบ่มีข้าวเย็น
เขานี่แม่นมาอยู่ตลาด ถ่ายแล้ว โอ้
หึ
ถ่ายแล้ว
<laughs>
ตัดออกบ่บ่ตัดละ
โอ้ย คลิปสิเป็นหยัง สไตล์บ้านๆ
เขานี่เพิ่นมามาแต่ตลาดเนาะพี่น้องน้องดาวเพิ่น ใส่เครื่องอยู่ตลาดแล้วเพิ่นมาท่า ว่าเฮา ไป ไปเลาะหากะมา มาใส่ถุงยาง
บ่อยู่ร้านน่ะเห็นมาใส่กระซ้ำย้านใส่ถุงยางมา
อืมใส่นี่มาเนาะเพราะว่าใส่รถจักรมานี่เนาะ
อืม
โอ้ลิ้นเต่าอันนี้มันใหญ่แห้งเนาะ ใหญ่กว่าหัวเต่า มันพอจะเป็นได้สัก ได้เนาะ นึ่งข้าวเหนียวก่อน ข้าวเย็นก่อน จกข้าวเย็นพี่น้องข้าวเย็นก็หลายหลาย ยายไผเพิ่นก็สั่งให้น้องดาวมาข้าวอีกสี่ถ้วยพี่น้องยัน อ่ามากินข้าวนำเนาะยันอันนั้น ยันข้าวบ่พอกิน อ่าก็บ่ได้เป็นคนกินหลายดอก เงินครัวก็หกหกพี่น้อง เราไปแวะซื้อหน่อไม้อยู่ตลาด สดๆเลย ถุงหนึ่งสิบพันกีบ อันนี้คือถุงหนึ่ง ราคาสิบพันอืม
แหนงมันเนาะ เบิ่งเนาะ
สาวบาท สาม
ไปหานี่ยากเด้อนี่
สามถุงนี่
ลำบาก
สามห้าพันนั่นนี่สามถุง
พอกิน
อืม
ตอนค่อยไปหาปีนก่อไปบ้านแต่ป่ายพู้น
น้องน้ำกระตื้นมื้อนี้เราสิมาแกงหน่อไม้นี่ใส่โต ยิลิต
แมงจีนาย
แม่นบ่เออแมงกีนาย
แมงจีนาย อันคนไทยก็เอิ้นแมงจิหรีด จิ้งหรีด เฮาเลยแมงจีนาย
นี่นะ อันนี้ก็ราคาสิบพันกีบ แล้วก็ใส่ปลาดุกเนาะ
ไปก้านกลางคืนน่ะจั่งใด
เราจะล้างก่อน อ่อนอยู่ น้ำให้แล้วเดี๋ยวต้มน้ำไม้กันจะไปเอาน้องน้ำ น้องน้ำคนขี่รถมาน้ำทางก็นอนรับพี่น้องเลย สงสัยหิวนมตื่นแล้ว ให้แล้ว แม่เพิ่นก็บ่อยู่ <laughs> ไปออกไปใส่อีกเลย โอ้ เพื่อหน่อไม้จืด โอ้ เปลี่ยนปลา
คั่วปลาบ่บัดนี้
คั่วปลาแล้ว